ตอกย้ำก่อนว่าผิวของคนเราเนี่ยมีหลายแบบด้วยกันนะครับ ผิวพรรณนะฮะหรือว่าเอ่อหรือว่า skin นะฮะผิวแบบนี้ฮะเขาเรียกว่า เป็นอวัยวะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของร่างกายนะ ตัวผิวพรรณเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเพราะว่าร่างกายมีมีเขาเรียกว่ามีผิวทั่วร่างกายเลยถูกต้องไหมครับ แล้วผิวหน้าของเราเนี่ยนะครับมีอยู่หลากหลายประเภทด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยผมมาบอกก่อนว่า หนึ่ง ผิวแห้ง สอง ผิวมัน สาม ผิวธรรมดา แล้วก็ สี่ คือผิวผสม ก่อนที่เราจะใช้สกินแคร์ตัวไหนก็แล้วแต่เราต้องทราบก่อนครับว่าผิวหน้าของเราเนี่ยเป็นผิวหน้าแบบไหน หรือผิวหน้าของลูกค้าที่เราจะไปขยาย เอ๊ะ ที่เราจะไปเอ่อขายเขานะฮะ หรือว่าแนะนำเขาเนี่ย เราต้องรู้หรือว่าเราต้องสอบถามเป็น sales story ว่าลูกค้าเนี่ยมีผิวหน้าแห้ง ผิวหน้ามัน ผิวหน้าแบบไหนคะ คุณพี่ คุณพี่คะไม่ทราบว่าคุณพี่เนี่ยมีผิวแบบไหน ผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสม ผิวผสมหมายความว่าเรามันเฉพาะ T-zone อย่างผม ผมเป็นคนผิวผสม จะมันเฉพาะ T-zone คือบนหน้าผากแล้วก็บริเวณจมูกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าผิวผสม เอ่อ เราต้องถามลูกค้าว่าลูกค้าจะเป็น เอ่อ ลูกค้าจะเป็นผิวประมาณไหน ผิวแห้ง ผิวผสม หรือหากลูกค้าไม่ทราบให้ เอ่อ ลูกค้าถ่ายรูปหน้าสด ใช้กล้องสด ห้ามผ่าน ต้องบอกลูกค้าด้วย ห้ามผ่านฟิลเตอร์ ห้ามใส่แอปพลิเคชันใดๆก็แล้วแต่ ขอ ขอหน้าสดนะคะลูกค้า แต่เราต้องมีจรรยาบรรณของพ่อค้าหรือแม่ค้านะครับ ก็คือเราห้ามเปิดเผยนะฮะ รูป รูปของลูกค้านั่นเองนะครับ ถือว่าลูกค้าเนี่ยไว้ใจเราแล้ว เราก็ เอ่อ เมื่อลูกค้า เขาเรียกว่าเมื่อลูกค้าไว้ใจที่จะถ่ายรูปเรา รูปเขามาให้เราดู เราต้องห้ามเผยแพร่ ดังนั้นเนี่ยเราวิเคราะห์ผิวหน้าว่าผิวหน้าเขาเป็นผิวมัน ผิวแห้ง ผิวผสมนะครับ จากนั้นเราก็แนะนำสกินแคร์ไปนะครับ เกี่ยวกับตัวของ เอสโมเน่ ทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้ ไม่ว่าจะเป็นผิวประเภทไหนก็สามารถนะครับ เกิดปัญหาผิวหมองคล้ำได้นั่นเอง สาเหตุของหน้าผิวหมองคล้ำมีหลากหลายวิธีเลยนะครับผม มีหลากหลายวิธีเลยครับทุกท่าน ดังนั้นเนี่ย หนึ่ง คือแสง รังสี ยู วี ซึ่งแน่นอนว่ารังแสง เอ่อ รังแสง รังสี ยู วี นะครับผม คือตัวการทำร้ายผิวแบบมากๆเลยนะครับ ซึ่งอยู่ในแสงแดด ซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วครับว่าในแสงแดดเนี่ยนะครับ จะทำร้ายผิวได้แบบดีมากๆ ซึ่งในประเทศไทยมีอยู่สามฤดู มีฤดูร้อน มีฤดูร้อนมาก และก็ร้อนร้อนนะฮะ จริงๆแล้วนะฮะ แดดประเทศไทยคือร้อนมาก หากเราไม่ทากันแดดนะครับ เป็นอะไรที่เอ่อเสี่ยงมากๆเลยทีเดียว สิ่งที่สำคัญที่สุดต่อให้เราใช้ครีมราคาหลักหมื่น หรือเราไปทำทรีทเมนต์หรือไปเลเซอร์หน้า แต่หากเราไม่ทาครีมกันแดด อันเนี้ยจะทำให้นะครับผม จะทำให้ ผิวหน้าของเราเนี่ยไม่กระจ่างใส สักที ต่อให้บำรุงดีขนาดไหนแต่เราไปเจอแดด ในประเทศไทยซึ่งเป็นแดดที่นะครับแรงมากๆเวลาเวลาทาครีมกันแดดทุกท่าน เห็นข้อนิ้วผมไหมเวลาทาครีมกันแดดวันนี้หากใครได้เรียนคอร์ส Makeover ของผมเนี่ยผมก็จะสอนว่าเอ่อทุกครั้งที่เราทาครีมกันแดดเราต้องทาครีมกันแดดสองข้อนิ้วนะครับสองข้อนิ้วและวิธีการทาไม่ใช่ทาพอผมบอกว่าสองข้อนิ้วแบบพูนๆไม่ใช่ทาไปเลยสองข้อนิ้วแบบนี้ผิดนะครับต้องแบ่งครึ่งทานะก็คือแบ่งครึ่งนี้ทาไปก่อนนะครับรอให้มันซึมพอมันซึมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ เอาอีกทีหนึ่ง เออนะครับอันนี้คือวิธีทาครีมกันแดดอย่างถูกต้องตามหลัก ตามหลักวิทยาศาสตร์นะฮะตามหลักที่เขาเอ่อมีสูตรคำนวณมานะครับ ก็คือเอ่อทาสองข้อนิ้วนี้นะครับแบบพูนๆด้วยนะห้ามโกงนะครับบางคนบอกเอาแบบบางๆแล้วกันอาจารย์กลัวหน้าวอกจริงๆกันแดดหน้าไม่วอกนะครับกันแดดหน้าจะไม่วอกยิ่งใช้ของเราแต่ต้องทาที่พอเหมาะ นั่นเองคือเวลาทาให้มันเป็น layer นะครับทั้งตัว กันแดดเนี่ยนะครับ ไปต่อสภาพอากาศถ้าอากาศเย็นเกินไปหรืออยู่ในห้องแอร์มากๆจะทำให้ผิวแห้งกร้านยิ่งใครคนคนผิวแห้งมากๆหน้าก็จะเป็นขุยจะต้องใช้ตัว brightening นะครับหรือว่าตัว moisturizer เนี่ยทำให้ ผิวหน้ามีความ ชุ่มชื้นมากขึ้นนะจ๊ะ ต่อมาสาเหตุที่ทำให้ผิวหมองคล้ำคือสภาวะความเครียดนะครับฮอร์โมนนะครับเร่งผลิตไขมันทำให้เกิดสิวผิวแห้งแล้วก็หน้าหมองคล้ำได้ด้วยนะจ๊ะสำหรับ ความเครียดเนี่ยคืออย่าเครียดมากอย่าเครียดเยอะนะครับผมปล่อยใจสบายๆนะครับผมปล่อยวางนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราผมไม่สามารถทำให้ทุก